นี่ลูกจะใหญ่แล้วตรงนี้อ้อนดู อ้อนตรงนี้ลูกใหญ่หน่อยนึงเก็บง่ายดีดำดีเด้นี่
แม่มันอยากให้เลี้ยงมันต่อยแมลงอ่ะ
มันตามะม่วงนะคะทุกคน <laughs> แบงโก กำลังขึ้นแล้วนะคะทุกคน ถือว่ามาปิกนิกในป่าด้วย พาทุกคนมาปิกนิก เอ้ยพาอ้อนมาปิกนิกในป่า มะม่วงค่ะ แต่แม่ไม่ได้เอาพริกเกลือมาหรอกเพราะว่ามะม่วงนี้มันหวาน มันไม่เปรี้ยว บลูเบอร์รี่กำลังมาแล้วนะคะ นี่ลูกน้อยๆค่ะมาแล้ว อีกประมาณสัก3 อาทิตย์ก็จะได้เก็บบลูเบอร์รี่แล้วค่ะนี่ นี่มาแล้วบลูเบอร์รี่มาแล้วค่ะ ทุกคนเบิง มาเร็วหน่วยน้อยๆนี่อ้อน โอ้ยอันนี้ใหญ่แล้วอ้อนนี่ แต่ยังไม่ใหญ่สุดนะยังกินไม่ได้นะคะ ยังน้อยเปรี้ยวอยู่อะ ตรงนี้ค่ะทุกคนโอ้ยบลูเบอร์รี่มาแล้วจ้าดู ดำมาเลยนู่น มองไปเห็นหน่วยบลูเบอร์รี่เลยนี่ มาค่ะน้องอีทอยากให้พี่นุชมาถ่ายป่าให้ดูมาแล้วเด้อนี่นุชมาป่าครั้งแรก มาสำรวจเห็ดนะคะทุกคนครั้งแรกปี 2023 นี่ข้างทางบลูเบอร์รี่เริ่มขึ้นมาให้เห็นเต็มเลยนั่นน่ะโอ้ยอ้อนดกเต็มเลย โอ้ยค่ะดูค่ะเข้ามาทุกคนบลูเบอร์รี่ดกเต็มเลยนี่กำลังออกแล้วค่ะนี่ นี่เด้อนี่มาแล้ว เนี่ยมีแต่ป่าบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ยบลูเบอร์รี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเนี่ย ไปทุกคนนุชจะพาทุกคนไปสำรวจเห็ด เราจะไปป่าเห็ดของนุชกันนะคะ ทุกคนที่เรา มาเก็บกันทุกปีเดี๋ยวไปดูซิว่าอุ้ย มีนกมายืนต้อนรับอยู่ข้างหน้า ตัวหนึ่งนู่นนะ ไปดูกันซิว่าเห็ดมาหรือยังนะคะ จากที่ว่าฝนได้ตกมาประมาณ1 อาทิตย์ เต็มๆนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ อุ้ยนี่ไงเห็ดอ่อน เห็ดออกมาให้เห็นแล้วนี่ เดี๋ยวดูก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ นุชพาทุกคนมาป่านะคะ มาสำรวจเห็ดปีแรกของครั้งแรกของปี 2023 นะคะ ทุกคน ก็จะเห็นจากที่นุชถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ว่าบลูเบอรี่นะ เริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ป่า วันนี้มีสาวอ้อนมาเป็นเพื่อนนุชเอาอ้อนมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่านาง เรียนจบแล้วปิดเทอม ก็จบแล้วนั่นแหละทุกคนก็เลยได้พานางมา เดินป่าเป็นเพื่อนเนาะนี่ นุชเดินมาก็ไม่เห็นเห็ดขึ้นละเป็นสัญญาณที่ดีแต่ไม่รู้ว่าเห็ดมันปูป่าเก่าเราจะขึ้นหรือยังนะแต่ว่ามันมีเห็ดบางชนิดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนมีเห็ดเริ่มขึ้นมาให้เราเห็นแล้วแสดงว่า แต่ไม่จับนะ นุชไม่รู้จักเห็ดตัวนี้ดอก แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีที่มีเห็ดมาให้เห็นนะคะ ดูนั่นนะเตรียมตะกร้ามาเรียบร้อยพร้อมเด้อ ได้เห็ดไม่ได้เห็ดไม่รู้หรอกป่ะ เอาให้มาได้กดเลย ติดเองแล้วกล่อง <laughs> เข้าป่ากันค่ะวันนี้ ลุ้นเฮ็ดกันไปน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศกำลังดีมากค่ะวันนี้ทุกคนดูสิคะเงียบสงบ ลมพัดเย็นแดดมาแต่ไม่ร้อนมาก ชิลมากๆเลยบรรยากาศมา ใช้ชีวิตสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่าค่ะวันหยุด ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะได้เฮ็ดไปเนาะมือนี้นะคะ ดูแล้วดินยังแห้งๆอยู่ กินได้แล้วเป็นบางลูก เปรี้ยวๆดี เอาไปกินกับน้ำพริกเกลือ อ่อนขยันแก้วันเนี่ย ละลายน้ำพริกปลาร้าโรยเกลือกินอร่อย ตอนลูกกำลังเปรี้ยวๆนี่เต็มปากไปหมดเลยน่ะ
มันเปรี้ยว
เก็บตรงนี้ จำมองเฮ็ดตัวเองไม่ได้ทุกคน <laughs> มาหาทุกปีก็ลืมทุกปี เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกปี ยังบอกมานะคะเห็ด เอาถ่ายวิดีโอนี่
เออ
ยังไม่มาเห็ดอ่ะ แม้แต่ลูกน้อยของมันยังไม่ขึ้นเลย ปกติตรงนี้นี่ขึ้นเต็มเหลืองอลามเลยตรงนี้ ยังไม่มาเลย แปลกมากเลย ใน Facebook นะคะ มันขึ้นมาน่ะ เก็บเห็ดตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วของปีที่แล้วอ่ะได้เก็บเห็ดแล้วตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้ว เป็นเพราะว่าปีนี้ฝนมาช้า ต้องรอฝนอีกสักหน่อยนึง ต้องรอฝนอีก ถ้าฝนมานักๆ น่าจะขึ้น
กลับบ้านได้ไหม
ฮะเออถ้าไม่มาก็ต้อง เดี๋ยวนั่งพักกินน้ำกินน้ำม่วงก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับ ทุกทีนะ เอ้าฝนมันก็เยอะอยู่ในอาทิตย์ที่แล้วมันก็ตกตั้งหลายวันแล้วนะ ทุกทีตรงนี้ขึ้นพรึบพรับนี่โหเหลืองตกเต็มตรงนี้ ต้องรออีกต้องรอฝนหนักๆหน่อย นะคะนาง ไม่ได้เห็ดแต่ได้เห็บจ้ะ ไม่ได้เห็ดนะคะ จะได้เห็บมาแล้วค่ะ ตัวหนึ่งนะคะขาวควายเนี่ย พาทุกคนหนูจะพาทุกคนกินมะม่วง อะไรนะเธอหัวเราะอะไรฉันนี่นะ มันมีอะไรให้ตลกนักหนา พาทุกคนมาปิกนิก เอ้ย พาอ้อนมาปิกนิกในป่า มะม่วงค่ะ แต่แม่ไม่ได้เอาพริกเกลือมาดอก เพราะว่ามะม่วงนี่มันหวาน มันไม่เปรี้ยว มากินมะม่วงก่อน เอาแรงก่อน ได้เห็ดเยอะหอบกลับบ้านไม่ไหวกินก่อน ไหน นี่มะม่วง มาม่าดิบค่ะ เราป่าเราต้องมาปิกนิก ไหนๆก็มาแล้วนั่งปิกนิกก่อนนะคะ มาอ้อน แม่จะนั่งบนหินนี่แหละ ที่นั่ง ดื่มกับธรรมชาติ มะม่วงปาดมาเรียบร้อยดูทุกคน นี่ เสียดายเท่านั้นมันไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้ามันเปรี้ยวนะ จะทำพริกเกลือมากินด้วยอยู่ ชิม มะม่วงสดอร่อย ทุกคนเชื่อไหม ว่านุชมาเจอมาม่าห่อเนี่ย อยู่ในกระเป๋าเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วที่เก็บเห็ด จนลืม แต่ยังกินได้แบบกรอบเลยไม่เหม็นเขียวไม่เหม็นอะไรเลยนะ ยังไม่หมดอายุดอก ถ้าหมดอายุปานนี้มันเหม็นละคือลืมอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ไวๆรสนี่ต้องกินดิบเท่านั้นถึงจะอร่อย มาออนแอน เอาพริกอันนี้จิ้มมะม่วงก็ได้นะเนี่ย ถ้าจะกินอ่ะ ถือว่าเรามาปิกนิก การกินมาม่าที่ถูกต้องต้องราดน้ำมันเจียวลงไปด้วย
น้ำมันเจียว
มันถึงจะแซ่บจะได้เลียนิ้วได้สะดวกสบายนะคะ ถ้าใครกินมาม่าแล้วไม่ได้เลียนิ้วแสดงว่าคนนั้นกินไม่ถูกต้อง มันเป็นขนมของเราที่เรากินมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว มาว่าอ่อนกินไหมนี่
แม่ตัวหอมนะ ไม่เต็มอะไรก่อนเต็มเลย
ตัวหอมแล้วตัวเหม็นเนี่ย ฮะ มันหอมผมฉันหรือเปล่าฉันไปออกกำลังกายมาเหงื่อแตกซกๆเต็มหัวมาเนี่ย มาตอมเต็มหัวฉันทำไมเนี่ย หัวหอมขนาดนั้นนี่ไม่ได้ใช้ซันซิลเลยเนี่ย มาค่ะทุกคนปิกนิกกันนะคะในป่า เสียงสอง <laughs> เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์2อาทิตย์เราค่อยมาดูป่าใหม่ทุกคนรอฝนตกหนักๆก่อน วันนี้ถือว่าได้มาออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์ ในวันหยุดของเรานะคะ แล้วก็ มาเห็นบลูเบอรี่แล้วมันกำลังขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน ถือว่ามาปิกนิกในป่าด้วย เดินป่าได้เหงื่อ
อร่อย
พาอ่อนออกมา จากห้องของนาง พนางแล้วออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ อ่อน ประชาชนถามตอบอะ
บอกไปเลย
ประชาชนถามว่าอ่อนในจบเราจะทำอะไรต่อ
ไม่ตอบ
เอ้า
เขาถามแม่
มีแต่คนถามว่าอ่อนจะเรียนอะไรต่อ จะทำอะไรต่อ น้องอ้อนเรียนจบแล้ว น้องอ้อนจะทำอะไรต่อคะ เดี๋ยวไปตอบใน Q&A เนาะ มานะคะทุกคน มาม่าคุณค่าที่เราคู่ควร เฮ้ย
อะไร
มะม่วงนะคะทุกคน แบงโก เดี๋ยวนุชก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน นั่งรับลมอากาศเย็นๆก่อน ค่อยเดินกลับบ้าน บอกให้อ่อนเก็บ บลูเบอร์รี่จาก20ลูก30ลูกไปกินกับน้ำพริกเกลือเปรี้ยวๆเนี่ย ไหนๆข่าวป่ามาแล้ว สูดบรรยากาศป่าก่อน ถือว่าพาทุกคนมาดูป่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังเขียวชอุ่มพุ่มไสวทุกคน อีกไม่นานเดี๋ยวเห็ดก็ขึ้นเต็มเหมือนทุกปีที่นุชเก็บให้ดูนั่นแหละทุกคนต้องรอฝนมาอีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวกินแมงโก้ก่อน จะเดินกลับบ้านค่ะ ทุกคนไหนๆก็ไม่ได้เฮ็ดแล้ว มาเก็บบลูเบอร์รี่ไป อันน้อยๆจะเอาไปจัก20-30ลูกไปกินกับพริกเกลือก่อนทุกคน มันเปรี้ยวๆดีเหมือน มะม่วง เอ้ยว่าเหมือนมะม่วง เหมือนมะยมอะ ละลายน้ำพริกปลาร้าน้ำตาลนะคะ นิดนึง เป็นน้ำๆอะ แล้วเอาช้อนตักเลย ซวบเลยนะคะ น้ำลายแตก ไม่ต้องว่าเด้อ มันลูกมันใหญ่ทำไมยังเก็บ โอ้โห เต็มป่าเลยค่ะทุกคน เอาไว้เนี่ยกระทิงเรี่ยราด ไม่ค่อยมีคนมาเก็บหรอกแถวบ้านนุชน่ะ เก็บไปกินจักหน่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะ อยากกินแบบเปรี้ยวๆอะค่ะ เหมือนอาการแพ้ท้องนะคะ ยีว่าสั่น แพ้ท้องกับลมสุญญากาศเนี่ย เอออ้อนนี่ นี่ลูกจะใหญ่แล้วตรงนี้อ้อนดู อ่อนตรงนี้ลูกใหญ่หน่อยนึงเก็บง่ายดีดำดีเด้นี่
แม่มันอยากให้เลี้ยงมันปล่อยแมลงอ่ะ
มันตามแม่มานี่ มันรักฉันมากเลย
มันอยู่บนหัว
เออมันจะเกาะแม่ไปหาอยู่กับบ้านนี่ เหาควายน่ะ เอ้ยว่าเหาควายเหาป่า บินตามหัวมาจนถึงนี่จะ ครึ่งทางละ นี่ค่ะทุกคนบลูเบอร์รี่มันก็เป็นน้อยมากนะ แต่มันยังเปรี้ยวอยู่ อ่อนนางชอบเปรี้ยวๆนะอุ้ย เอาไปละลายน้ำพริกปลาร้า นุ่นตรงนุ่นดำปีเลย เอาได้อยู่นะคะ ไม่เสียเที่ยวนะได้ของเปรี้ยวไปกิน ให้หายเปรี้ยวปากอยู่ออนแอน อ่อนอย่าเก็บบลูเบอร์รี่เขาหมดป่าเด้อ
ไม่เกี่ยวไม่ต้องตายคน
<laughs> ฉันกำลังหันไปหาบลูเบอร์รี่ด้วยแล้วทีนี้ฉันเห็นเธอไงอู้ตรงนี้เนี่ยดำดีเธอ เอาแค่นี้พอแล้วเอาไปแค่ละลายน้ำพริกกินปลาร้า ตักสวบสวบสวบใส่น้ำพริกปลาร้าเนี่ยเก็บแค่นี้แหละค่ะไม่ได้เก็บเยอะแยะอะไรมากมาย เป็นผลไม้รวมของเรานะคะวันนี้ มะม่วงแล้วก็มาม่า <laughs> กล่องหน่อยนางอ่อนอ้าวอู้ยุงกัดมืออ้าวควายหมากัดมือฉัน คนตอนนี้นะคะนุชกับอ่อนก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะคะเรากำลังจะเดินกลับบ้านนะคะทุกคนจ๋า ไม่ได้เฮ็ดก็เดี๋ยวรอดูฝนอีกทีหนึ่งนะคะว่าฝนจะตกมานักๆจิกช่วงไหน เดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คป่ากันอีกทีค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเรา ออกมาเดินเล่นพักผ่อนออกกำลังกายในวันหยุดนะคะ กับบรรยากาศดีๆลมพัดเย็นๆยังไงวันนี้นะคะนุชก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะก็ถือว่ามาทักทายกันให้หายคิดถึงนะในอีกบรรยากาศหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีท่านผู้ชม เขินจนจะมุดหัวอยู่ใต้ดินละ บ๊ายบายค่ะ